เมื่อสุงคะปอมีพี่น้องเขาตั้งเสียงนะคะเมื่อในข้าเฮาใจแล้วมีอาปุ่มตอนหนึ่งเตมาอ่านนี้ปอมีพี่น้องเขาเลยทอมนะคะแค่นต่อไว้ใจเย็นทอมเอาสิกำนะคะเนาะเมื่อนั้นมีคุณคำป้าหนึ่งออกลืบตัวเถินเสเมื่อออกเข้าตั้งปอกมานั่นพ้องมานังลือเฮออยู่ตีหนึ่งและหันฝูงโตฝูงหนึ่งมันจังมีความถามว่าย้อนสังเนาะโตเขาในอยู่ตีละก็อยู่จ้อมกันเป็นฝูงเป็นฝูงอำลาดีอยู่ผาดเพกันเปิงกันตั้งหมาหมาเขาในอำลาดีอยู่จ้อมกันน้ำว่าในตีก็เป็นเจ้าอามาตย์อันขี่ม้ามาจ้อมมันเจ้านั่นอยู่เจ้าอามาตย์นั่นก็เปลี่ยนก็อันมีปัญญาตั้งหูตั้งหันกว้างขวางและมันจังว่าหนอตีข้าเจ้าหอคำเฮาความถามอันในย้อนให้ไล่ไว้ตอบเมื่อผูกคาในเสจังขึ้นสืบเข้าตั้งปอกมาฮอดถึงห้างหอขึ้นเยาเมื่อฮอดถึงเนื้อห้างหอเยาพ้องกลางคำเจ้าอามาตย์ก็นั่นเอาเนื้อกวางไว้ในข้องหนึ่งเสเอาหมาปล่อยเข้ากาเศร้าโตอึดพักตูแปดแทงข้องหนึ่งซ้ำเอาเยอะกวางไว้เสปล่อยโตเข้ากาเศร้าโตเสอึดพักตูไว้หนังเกาเฮ็ดนั้นเสถึงเมืองแรงมาจอมหนังมันคับขึงตาเตปันคอตอบเจ้าหอคำนั่นจังห้องเอาเจ้าหอคำกวาดต้วยตีข้องอันปล่อยไว้เนอและหมาเศร้าโตเมื่อปืดพักตูนั่นและหันกวางเนออ่ำย่อมสังก้วยกาหมาเขาเต้ตายหมดเยาเฮ็ดนั้นเสสืบกว่าต้วยแทงข้องอันเอาโตขังไว้นั่นซ้ำโตเขาซ้ำมีสายใจอยู่กูโตเยอะกวางนั่นหมดเสียงกว่าอยู่เฮ็ดนั้นเสเจ้าอามาตย์นั่นจังว่าในเอาคาเจ้าเฮาหมาเขาในอำอยู่จ้อมกันไล่น้ำย้อนเขาหันปูนส่วนโตวนตาโตเจ้าเก่าก้วยมีสังก็อำหมอโฮมกันกินเหมือนหนังเอาเนื้อกวางปันเขาก็หิมกันกินเสคบกันขึ้นตายเซงเนื้อยังอ่ำย้อมเสอิดต้วยเอาโตคาแลกวางเยอะนั่นโฮมกันกินเสต้วยอ่ำมีรองบาดเจ็บสังย้อนนั้นโตในอยู่จ้อมกันเป็นฝูงตาเสกอบเขาหมออยู่โฮมกันอำหันปุนส่วนโตเหมือนหมาเขาในอยู่เยาเหมือนนั้นหนังเก่ากวนเฮาก็ป้อกลุ่มหันปุนส่วนโตอำหมอว่นตาเปิ้นก็ตื้นอำอยู่โฮมกันไลปออยู่จ้อมกันมานำมาก็กลุ่มหิมกันมังกันอันโลเฮ็ดโลไลนั่นป้ออ่ำตันสร้างตันเอา สังเหมือนผุงโตเขาซ้ำ มีสังก่อโฮมกันกิน อำหิมกัน อำพิษอำมังกันตาย ย้อนตั้งกิน กวนเฮาก็ตอนั้นเยา มีสังก่อโฮมกันเฮ็ด โฮมกันสร้าง โฮมกันกินไหน เตคือแคมเตอหรืออันเฮ็ดก็เหลียว กินก็เหลียวนั่นอำห้างเยา ยินหลีพ่อแม่พี่น้องเขาตั้งเซ็งตีฮับถ่อม Zaiyeedao Channel อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจอมในค่ะ กำลืนสุดในย้อนสู่เฮาพี่น้องเขาและอยู่ดีกินหวานกัดเย็นเสื้อสะกาย้อนขายมันเหตุการณ์ขึ้นใหญ่ ตั้งเจ็บอย่าไปมาไกลตั้งใครอย่าไปมาจำให้ไหลมีเงินคำนำนำเสกำค่ะเมื่อสูงค่ะ